สนับสนุนโดย โครงการออมสิน สร้างงานสร้างอาชีพ
สวัสดีครับ พบกับผมเคน นครินทร์ วนกิจไพบูลย์และโค้ชหนุ่ม จักรพงษ์ เมษพันธุ์
สวัสดีครับเคน
มาพบกับคุณผู้ชมทางช่อง เจ็ด เอช ดี นะครับ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์กับรายการเงินทองของจริง รายการที่จะมาพูดถึงวิธีการในการแก้ไขปัญหาเรื่องเงินเงินทองทองที่ใช้ได้ง่ายแล้วก็ใช้ได้จริงนะครับ โค้ชครับ
ครับผม
คำถามนี้ค่อนข้างดีจากคุณผู้ชมทางบ้าน
อ่า ครับผม
ทราบมาว่าก็คงจะเป็นเจ้าของธุรกิจมือใหม่
ครับ
นะฮะ ก็ทำธุรกิจคิดมาอย่างดีและเหลืออยู่อย่างเดียวฮะ
อ่า
เงินเดือนตัวเองครับ ในฐานะที่เป็นเจ้าของกิจการ
<laughs> เท่าไหร่ดีอย่างเงี้ยเหรอ
เท่าไหร่ดี ตีไปเลยสัก
เออ
สามแสนเลยได้ไหมชิวๆเลยหรือวิธีคิดในการตีเงินเดือนให้ตัวเอง
อ่า เออเออ
ยังไงดีครับ
ก่อนที่เราจะตอบคำถามนี้เนี่ยอยากจะพูดประเด็นนี้ก่อนว่าการที่คนทำธุรกิจตั้งเงินเดือนให้กับตัวเองได้นะชัดเจนว่าจะจ่ายให้เราต่อเดือนเท่าไหร่เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่มีความสำคัญมากเพราะมันเป็นจุดเริ่มต้นของการแบ่งแยกกันระหว่างเงินกิจการกับเงินส่วนตัวถ้าสมมุติว่าเรามีกิจการในชีวิตอยู่กิจการเดียว
ครับ ครับ
ทำมาหากินอันนี้เลี้ยงตัวเลี้ยงชีพเสร็จแล้วเราไม่ตั้งเงินเดือนให้ตัวเองสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือเมื่อมีรายจ่ายส่วนตัวกินใช้ของเรากินใช้ของคู่ชีวิตค่าเทอมลูกอาจจะออกรถผ่อนรถยังไงเราจะหยิบจากตรงกองกลางนี้เสมอ
อืม
ทำให้รายจ่ายหลายๆอย่างที่มันเกิดขึ้นกับธุรกิจมันไม่ใช่รายจ่ายที่เป็นตัวผลักดันทำให้ธุรกิจเติบโต
ครับ
กลายเป็นว่าเล็กๆเหมือนกับเรามีการสูบดึงนะครับจากกิจการดังนั้นการที่เราตั้งเงินเดือนให้กับตัวเองถือว่าเป็นเรื่องที่ดีและมีความจำเป็นมากๆ
จำเป็นสำหรับทุกธุรกิจไหมครับ แม้ว่าจะเป็นขายบะหมี่อยู่ข้างทาง เราต้องตีเงินเดือนให้ตัวเองไหม
ถ้าทำได้จะดีมาก
อ๋อ เขาแนะนำเลย
ใช่ใช่เพราะว่าเวลาเราทำธุรกิจนะครับเคนเงินเราจะได้มาเยอะยกตัวอย่างเช่นขายบะหมี่เมื่อกี้ก็ได้ลวกๆอยู่ทุกวันในตะกร้าเนี่ยเงินมันเยอะอ่ะครอบครัวจะกินอะไรก็หยิบจ่ายได้ถูกไหมเอาจะซื้อไอ้นู่นหยิบจากตะกร้านี้ได้ลืมไปนี่รายได้นะครับ
อื
ไม่ใช่กำไรนะ
มอืม อืม
นี่มันคือจากการที่เรามีต้นทุนเอาไปเอ่อเรียกว่าไปซื้อบะหมี่ซื้อน้ำซุปซื้อลูกชิ้นมาทำพอเราควักไปอย่างนี้บ่อยๆเนี่ยสิ่งหนึ่งที่จะเจอกับคนทำธุรกิจก็คือเฮ้ยขายดีเงินไปไหน ถูกไหมฮะเพราะว่าเราควักหรือรั่วไหลไปกับการใช้จ่ายส่วนตัวการตั้งเงินเดือนตัวเองจึงมีความสำคัญแบบนี้ทีนี้ถ้าจะตั้งเงินเดือนสิ่งที่มันจะต้องตามมาก่อนก็คือระบบบัญชีต้องเยี่ยมเพราะว่าเข้าใจว่าบางอาชีพนะอาจจะมีการซื้อขายออกใบ
<chuckles>
พี โอ อะไรต่างๆพวกนี้เราสามารถไล่เรียงได้ว่ารายได้เราเท่าไหร่รายจ่ายเราเท่าไหร่
ครับ ครับ
แต่ถ้าเกิดอย่างที่เคนบอกขายอาหารขายโอ้โหมันเร็วไปหมดเลยถูกไหมเออแล้วมันเป็นบางทีเป็นแค่แผงอย่างเงี้ยเราก็อาจจะมีเงินเข้าเงินออกแล้วเราไม่ได้มานั่งทำข้อมูล
ครับ
ตรงนี้ก็อาจจะเรียกว่าเอาให้ตัวเลขที่มันพอประมาณได้นะครับอย่างเช่นขายข้าวมันไก่ถ้าไก่หมดไปกี่ตัวน่าจะขายได้กี่จานตีเงินประมาณเท่านี้ดูในบัญชีตรงไหมขายอะไรไปบ้างจ่ายอะไรไปบ้างต้องรู้ตัวเลขยอดขายรู้ตัวเลขต้นทุนแล้วเห็นกำไร
อย่างน้อยเห็นยอดขายเห็นต้นทุนเห็นกำไร
อ่าใช่
สามอันนี้ หลักๆก่อน
ใช่ครับพอรู้กำไรปุ๊บทีนี้ง่ายละ เราก็ลองมาตั้งตัวเลขจากกำไรดูก่อน
ตั้งเงินเดือนตั้งจากกำไรไม่ได้ตั้งจากรายได้
อ่า ใช่ช่วงแรกๆเริ่มตั้งสร้างกิจการเราก็อาจจะแบบอ่ะสองหมื่นอ่าเราดูแล้วมีเรามีกำไรสามหมื่นแล้วก็ตั้งเงินเดือนให้ตัวเองสองหมื่น
ครับ
พยายามควบคุมการกินการใช้ของตัวเองให้อยู่ใน สองหมื่น นี้
อืม
ส่วนอีก หนึ่งหมื่น นั้นเป็นเงินสำรองของกิจการเอาไว้หมุนเวียนเพื่อจะขยับขยายอะไรในอนาคตจะได้ไม่ต้องกู้เขาทั้งหมดพอเรามีรายได้เราหักค่าใช้จ่ายเงินที่หักค่าใช้จ่ายจากตะกร้าออกมาเนี่ยอันนี้เก็บไว้ซื้อของพรุ่งนี้ส่วนที่ต่างปุ๊บเราตั้งเงินเดือนให้ตัวเองใช่ไหมครับแล้วก็มีกำไรที่ถ้าเกิดยังมีส่วนต่างอีกก็เก็บไว้หมุนเวียนถ้าทำแบบนี้ธุรกิจมันก็จะหนึ่งมีเงินที่เป็นกำไรอยู่เสมอสองเราจะไม่กินเกินกำไรของเรา
อืม ครับ เราเข้าข้างตัวเองเยอะหน่อยดีไหมฮะหรือว่าจริงๆต้องคิดยังไงสมมติว่าได้ได้มาสัก
ครับ
แปดหมื่น อ่ะสมมติ
อ่า
แหมขอเงินเดือนตัวเองสัก เจ็ดหมื่นห้าพัน แล้วกัน
อ่า
หรือว่า สามหมื่น พอมันคิดยังไงฮะ
ครับ ตรงนี้ก็จะต้องมาพักด้านธุรกิจไว้แล้วเรามาดูด้านส่วนตัวของเราครอบครัวเรากินใช้ประมาณเท่าไหร่
ครับ
สิ่งที่ต้องระมัดระวังคือถ้าเราเพิ่งเริ่มต้นทำกิจการก็อย่าเพิ่งโหมเอาเงินเดือนสูงมาก
อืม
นะก็ลองดูว่าตัวเลขในครอบครัวกินประหยัดในช่วงเริ่มต้นเนี่ยได้เท่าไหร่เมื่อกี้กำไร แปดหมื่น เราอาจจะบอกว่าจริงๆ สี่หมื่น ตอนนี้ยังพอหมุนเวียนในครอบครัวได้
อ๋อ
ก็ตั้งสัก สี่หมื่น หรืออาจจะบวกเป็น ห้าหมื่น ก็ได้เผื่อให้มีเงินเก็บเงินออมในรูปของเราเองด้วย
ครับ ครับในกรณีที่ธุรกิจอาจจะใหญ่ขึ้นมาอีกนิดหนึ่ง
ครับ
เริ่มมีลูกน้อง
อ่า
เริ่มมีพนักงานอย่างนี้คิดยังไงดีครับ
ครับ คือถ้าเป็นเงินเดือนลูกน้องเนี่ยมันอาจจะมีเรียกว่าตัวล็อกอยู่ตัวหนึ่งอยู่แล้วก็คือราคาตลาด
อ๋อค่าเฉลี่ยค่าเฉลี่ยอะไรแบบนี้
<laughs> ใช่ไหม ค่าเฉลี่ยตั้งต่ำมากก็ไม่มีใครมาทำด้วยถ้าแบบสมัยนี้เขาขั้นต่ำอ่ะปริญญาตรีหมื่นห้ากันอย่างเงี้ยเรามาบอกว่าเอออยู่กับพี่อดทนหน่อยแล้วกันนะ เก้าพัน อะไรเงี้ยเขาก็อาจจะไม่อยู่กับเราอ่ามันก็จะมีเงื่อนไขเรียกว่าค่อยๆประเมินแล้วก็ค่อยๆขยับขยายกันไปในอนาคต
ครับครับ ครับ ในกรณีที่จะเพิ่มเงินเดือนตัวเองในทุกๆปีแบบนี้เราควรคำนวณจากอะไรครับ
ครับ ก็มีความหลากหลายครับเงินเฟ้อก็เป็นตัวหนึ่งแน่นอนนะครับเพราะว่าข้าวของมันก็มีมีราคาที่แพงขึ้นนะครับอันที่สองที่สามารถทำได้ก็คือเราอาจจะไม่ได้ตัดจ่ายเป็นเงินเดือนให้กับตัวเองก็ได้นะครับอาจจะเป็นในรูปโบนัสก็ได้
ครับ อ๋อ
นะฮะอย่างเช่นเราบอกโอ้ยเรามาสองแสนแล้วก็เดี๋ยวขึ้นไปเรื่อยเป็นสองแสน สามแสนอะไรเงี้ยเราอาจจะบอกว่าเออสองแสนเป็นฐานเพราะว่าก็กินใช้ในครอบครัวโอเคแล้วเดี๋ยวพอเราเอ่อมีกำไรในปีแต่ละปีเป็นพิเศษเราก็ตัดออกมาเป็นโบนัส
ครับ ครับขอสรุปนิดนึงครับสำหรับคนที่จะตีเงินเดือนให้กับตัวเองครับ
ครับ สำหรับคนที่จะวางแผนนะครับเรียกว่าทำธุรกิจอยู่แล้วแล้วก็อยากจะเริ่มการเงินเดือนให้ตัวเองนะครับตัวเลขที่ต้องชัดคือรายได้ต่อเดือนเราเท่าไหร่นะครับต้นทุนเราเท่าไหร่และกำไรจริงๆเราเท่าไหร่จากนั้นให้เอากำไรที่มีเนี่ยครับเปรียบเทียบกับค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันของเราและครอบครัวนะครับค่อยๆปรับค่อยๆเพิ่มนะครับเลือกตัวเลขตัวหนึ่งที่สอดคล้องว่าจ่ายในครอบครัวพอแล้วก็ไม่ได้กินเกินกำไรนะครับเอาตัวเลขแบบนี้ก่อนแล้วค่อยๆปรับเพิ่มขึ้นในอนาคตครับ
วันนี้ขอบคุณโค้ชหนุ่มมากครับ
ครับ
ช่วงต่อไปครับพบกับคุณทินโชคกมลกิจครับกับข่าวเศรษฐกิจแง่มุมเรื่องเงินเงินทองทองครับ
สวัสดีครับ นี่คือช่วงที่สองของเงินทองของจริงกับผมทินโชคกมลกิจนะครับคุณผู้ชมครับหลายคนอาจจะติดขัดเรื่องของเงินเงินทองทองในยุคนี้นะครับแม้แต่คนที่เป็นหนี้ไม่มีเงินจ่ายหนี้ก็มีนะครับถ้าไม่จ่ายหนี้จะเกิดอะไรขึ้นครับคนโทรมาทวงถามหนี้แหละครับวันนี้ถ้าคุณโดนโทรทวงถามหนี้แต่ไม่มีเงินจ่ายคุณควรทำอย่างไรล่ะครับวันนี้ผมมีเทคนิคดีๆมาฝากกันนะครับหนึ่งอย่าไปกลัวการทวงถามหนี้นะครับพูดด้วยน้ำเสียงที่มั่นใจเลยไม่ต้องไปสะอึกสะอื้นไม่ต้องกลัวไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นนะฮะบอกไปเลยนะครับว่าตอนนี้ยังไม่มีเงินจ่ายทำยังไงได้บ้างครับขอปรึกษาหน่อยครับถ้าเขาขู่มาว่าเฮ้ยนี่มีโทษติดคุกนะคุณบอกไปเลยอย่างมั่นใจว่านี่คือคดีแพ่งไม่ใช่คดีอาญานะครับข้อที่สองทำให้ชัดเจนก่อนเลยนะครับถ้าเขาโทรมาถามเลยว่าคุณเป็นใครยังไงชื่อเสียงเรียงนามบริษัทอะไรยังไงถามลึกลงไปกว่านั้นด้วยนะครับบอกว่ามูลหนี้ของคุณเท่าไหร่จ่ายไปแล้วเท่าไหร่เหลือเท่าไหร่ร่วมกันหาทางออกได้ไหมข้อที่สามนะครับขออัดเสียงไว้เลยครับถ้าเขาโทรมาทวงถามนี่บอกเลยผมขออนุญาตอัดเสียงนะครับเก็บไว้เป็นหลักฐานนะครับข้อที่สี่นะครับรับโทรศัพท์ทุกครั้งอย่าไปกลัวฮะอย่าไปหนีครับยังไงยังไงเขาโทรมาทวงมาถามเนี่ยเขาต้องโทรมาอยู่แล้วเราก็รับไปอย่างความมั่นใจเลยพี่ครับช่วยหาทางออกด้วยกันได้ไหมทำยังไงได้ครับพี่ครับอันนี้ปรึกษาหารือเขาเป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีแต่อย่าไปหนีนะครับส่วนข้อที่ห้านะครับอย่าไปรอเขาโทรมาครับถ้าทำได้คุณโทรไปหาเขาก่อนเลยคุณรู้อยู่แล้วคุณมีหนี้กับเจ้าหนี้คนนี้คุณไปปรึกษาหารือเขาเลยนะครับบอกว่าพี่มันเป็นอย่างนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ผมจะหาเงินมานี้ภายในวันที่เท่านี้เพื่อที่จ่ายพี่เท่านี้อันนี้เป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างลูกหนี้กับเจ้าหนี้ได้ด้วยนะครับอย่าลืมครับการเป็นหนี้ยังไงก็ต้องจ่ายนะครับแต่ห้าเทคนิคห้าวิธีนี้นะครับอาจจะช่วยลดแรงกดดันให้กับคุณได้นะครับในการคืนหนี้ครับทั้งหมดนี้คือเงินทองของจริงกลับมาพบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เก้าโมงห้านาทีทางช่อง เจ็ด เอช ดี สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ